สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำยำไข่เค็ม กับ หัวไชโป๊นะคะ คือผักกาดหวานค่ะ ก็จะซอย ผักชีต้นหอมก่อนนะคะ ซอยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผักชีกับต้นหอมนะคะ แล้วเราก็ซอยพริกนะคะ พริกแดงจินดาค่ะ ซอยบางๆนะคะ แล้วเราก็เอาไข่เค็มมา สับนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ เอาช้อนตักค่ะ ช้อนตักไข่เค็มนะคะ ยำวันนี้ก็เอาไว้ กินกับข้าวต้มกุยนะคะ ถึงจะเข้ากัน เราก็เอาพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะซอยหอมแดงนะคะ วันนี้ใส่หอมแดงค่ะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ถ้วย เราก็เอาชามผสมมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาช้อนตักค่ะ เอาน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราทำไว้เนี่ย น้ำยำ ใส่มา2กระบวยค่ะ ไอ้2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาพริกใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามะนาวค่ะ เอามะนาวบีบน้ำมะนาวนะคะ มะนาวนี้ลูกใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวพอลองบีบไปเท่านี้ก่อนนะคะ การใส่พริกนี่แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากๆ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆนะคะ วันนี้ย่าพรก็หั่นพริกแค่4เม็ดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ เราก็คนก่อน คนแล้วเราก็ชิมนะคะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ถ้ายังไม่อร่อยเราก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ใส่ใหม่ได้ ต้องเติมน้ำตาลอีกหน่อยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเค็มมากไปหน่อย ก็ใส่น้ำตาลไปอีกช้อนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ชิม อร่อยแล้วค่ะ ใส่พริกให้หมดเลย 4 เม็ด แค่นี้พอแล้วค่ะ เพราะว่า มี คนที่กินไม่เผ็ดเขากินด้วย แล้วก็ใส่ หอมแดงลงไปนะคะ ลงไปคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ ไชโป้หวานไปค่ะไชโป้หวานนี่ย่าพรก็เอาไปล้างแล้วนะคะ ไปล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาคน รวมกัน เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ชิมดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง เพราะว่าไชโป้หวานเนี่ย อร่อยนะคะ เดี๋ยวชิมน้ำยำหน่อย อร่อยค่ะ แล้วพรก็ใส่หอมแดงมาหมดเลย แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ เผ็ดแค่นี้ก็เผ็ดแล้วค่ะ แล้วเราก็จานมานะคะ มาจัดจาน ก็เอาไข่เค็มลงไปค่ะ เดี๋ยวใส่ ยำลงไปหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เค็มค่ะ เสร็จแล้วเราก็ราดน้ำยำไปนะคะ อร่อยมากๆเลย รสชาติจัดจ้าน ไชโป้หวานซื้อมาเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเอามาล้างก่อนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยำไข่เค็มกับไชโป้หวานนะคะ กินกับข้าวต้มของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ